ว่าไงพี่
ปล่อยลมยางหน่อยดีกว่าผมโคตรแข็งเลย
โอเคโอเค มันเด้งเกินไปใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยสวนลุงโชยเนี่ยน่าอยู่นะ
เนี่ย
ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้ยากมากอะรถยนต์รถอะไรก็มาได้อะ สวัสดีครับนี่ครับผู้ร่วมทริปครับวันนี้พี่กวาง <laughs> มากับ
เดี๋ยวเป็นลุย
Suzuki V-Strom นะครับ ตัวนี้ตัวอะไรนะพี่
วีสตอม650
V-Strom 650 เป็นล้อซี่ลวดแล้วนะครับตอนนี้
S4
ก็มาเจอกับของเรานะครับ CRF 300 Rally รันแรก ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยวิ่งไปไหนเลย ถุงมือก็หายด้วย ไม่มีถุงมือด้วยตอนนี้ ไป คลองมะเดื่อกัน ครับตอนนี้ก็ ความสูงของ V-Strom กับตัว 300 Rally ห่างกันเยอะครับ
สูงมาก
ตอนนี้สูงมากสูงมาก โอเคเดี๋ยวพี่กวางนำก็ได้เดี๋ยวผมขับตาม
อยู่ตรงไหนกันเลย
ไม่เดี๋ยวเราไปทางนครนายกเรื่อยๆนั่นแหละ โอเค อากาศดีนะครับช่วงนี้ ขับง่ายหน่อย ไม่ค่อยร้อนเพราะเราแต่งชุดกันเต็มมากตอนนี้ สายทัวริงเก่า เริ่มเดินทางกันครับ ก็ตอนนี้เดินทางออกจากปตท.คลองถมนะครับ มุ่งหน้าไปคลองมะเดื่อ มีความรู้สึกว่าเบรกหลังอะมันเหมือน ไม่ค่อยติดจับไม่ค่อยอยู่หรือว่ารถมันใหม่ก็ไม่รู้ คือแตะไปแล้วมันเหมือนไม่ได้เบรกอะแค่แบบชะลอเฉยๆชะลอให้หยุดเฉยๆก็เลยไม่มั่นใจว่าคันอื่นก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่า จานมันยังใหม่อยู่มันทำให้ยังไม่สามารถจับ ได้นะครับ แต่เบรกหน้าโอเค มากับซูซูกิกำลังทำอะไรอยู่เมื่อกี้ นิ่มใช่ไหมนิ่มไหม เมื่อก่อนขับ Versys มาแล้วมาเป็นตัวนี้รู้สึกยังไง
สนุกกว่าเยอะเลย
สนุกกว่า
สนุกกว่าการทรงตัวอะไรดีกว่า
มันนิ่มกว่าด้วยนะ ใช่พอไอตัว Versys นี่มันจะสถานคือพวกเราเคยขับ Versys กันมาก่อนนะครับ ดูทรงแฮนด์ก็ต่างกันละ
ใช่
กว้างกว่า แล้วถ้าถามผมอ่ะ ขับ GS แล้วมาขับนี้เป็นยังไง อันนี้มันครับ
เบา
เบาสบาย คนละความรู้สึก แต่ถ้าอยากเอาสบายก็ต้องไปสไตล์ touring ใช่ แต่ถ้าอยากมันๆก็ต้องมาทางนี้แหละ โอ้โหโคตรซิ่งเลย ครับเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปทางโน้นครับ การคลองนักท่องเที่ยว เนี่ยครับก็หมายความว่าก็ยังมาเที่ยวได้นะครับ แต่ก็ค ต้องแบบมีจุดคัดกรองกัน ก็ทำตามมาตรการกันนะครับว่า ต้องป้องกันยังไง ว้าวเฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ขอมุมสวยๆสักรูป โอ้ยน้ำน่าเล่นมากครับตอนนี้ ดูดิ สักหน่อยสักหน่อย พี่กวาง อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละตรงกลางเลยตรงกลางเลย โอเคโอเคถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง โอเคอีกรูปอีกรูปครับแป๊บหนึ่ง แชะโอเค ก็หมายความว่าตอนนี้เขาก็มาเที่ยวกันได้เลยนะแต่แค่แบบว่ามันต้องผ่านการตรวจของเขา
ลองหน่อย
ใช่ใช่โอ้แต่น้ำน่าเล่นมากเลยอะ
น่าจะเย็นเจี๊ยบเลยตรงนั้น
นั่นน่ะดิ
คุณจะละลาย
ไอตรงล่องแพเอ้ยล่องอะไรนะ
ต้องแข่ง
ล่องแก่งล่องแก่ง มีการปล่อยน้ำก็แสดงว่าน้ำก็เยอะอยู่
อืม
ไปเดี๋ยวเราเขาน่าจะให้ขึ้นข้างบนเขาไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่รู้เขาจะติดป้ายแบบนั้นเลย
เขาก็ชี้มาทางเนี้ย เดี๋ยวเราไปนู่นก่อน
อ๋อตรงร้าน
ใช่ใช่เราไปตรงลานก่อน ว่า นี่ครับคือร้านค้าที่ยังเปิดขายกันอยู่ตอนนี้ ก็หมายความว่า อ๋อมันมีจุดคัดกรองขึ้นเขื่อน ไปเดี๋ยวเราไปจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวกัน ก็แสดงว่ายังขึ้นได้อยู่ หรือว่าไงวะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปแถวนี้ เอ๊ะงง อ๋อ แล้วเขาจะยิงหน้าผากเรายังไงอะใส่หมวกกันน็อกอะ ก็ตามมาตรการโควิดนะครับช่วงนี้ ว้าวตรงนี้สวยสวย อ๋อโหลดแอปไทยชนะ ต้องถอดหมวกไหมเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมมีแอปไทยชนะอยู่
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
เอาคอได้ไหมคอ
ได้
<laughs> คอ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้แล้วได้แล้วยัง
เอาหลังมือก็ได้ค่ะ หลังมืออะไรก็ได้
เหรอ เดี๋ยวผมต้องสแกนแอปไทยชนะก่อน
จ้า
ไทยชนะ ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับสแกน QR code ผมเพิ่งโหลดมาเลย เช็คอินแล้วโอเคครับ
ค่ะ ขับรถขึ้นไปข้างบนได้นะคะ
ขับได้ไหมแล้วเราไปทางไหนก็คือวนกลับไปอีกรอบนึง
วนกลับไปทางเดิมค่ะ พี่มาคัดกรองโชว์สติกเกอร์อย่างเดียวพอ
อ๋อ โอเคโอเค
เอาสติกเกอร์ไปแสดงทางขึ้นว่าเราคัดกรองเรียบร้อย
สติ๊กเกอร์ไหนสติ๊กเกอร์นี้ใช่ไหม
นี่แหละ
โอเคโอเค
ว่าเราคัดกรองเรียบร้อยเราก็สามารถขับรถขึ้นไปชมข้างบนได้
ได้ครับ โอเคโอเคขอบคุณครับ
หรือว่าจอดถ่ายรูปก่อนก็ได้
นะครับก็เจ้าหน้าที่เขาก็บอกแล้วนะครับว่าสามารถมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านได้ก็มาที่จุดคัดกรองตรงเนี้ย แล้วก็ ค่อยไป นู่นนะครับค่อยไป ขึ้นเขื่อนฝั่งนู้นเดี๋ยวเราก็จะไปครับเดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า ติดที่อะไรเนี่ย ช่างแม่ง เนี่ยถ่ายรูปสักหน่อยถ่ายรูปสักหน่อย มาถ่ายคู่ถ่ายคู่ เงียบเหงาครับเงียบเหงา ไม่มีใครเลย นี่นะครับเราก็อยู่ปากทางเข้าที่จะไป คลองมะเดื่อกันนะครับเดี๋ยวเรา ไปขับรถเล่นที่คลองมะเดื่อกัน เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุด ทางดำแล้วนะครับต่อไปก็ทางเริ่ม เอนดูโรเบาๆนะครับ ทางเดิร์ท เราไปได้สบายอยู่แล้ว ไปเดี๋ยวให้พี่กวางไปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายพี่กวาง ตรงอย่างเดียวพี่กวางตรงอย่างเดียว ก็เป็นทาง ครับรถเก๋งก็มาได้ครับแต่ลำบากหน่อย ดูเป็นทัวริงนะครับที่แบบใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงจริงเขาก็ไปได้อยู่แล้วแหละ ทางมันค่อนข้างหินลอยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแรลลี่ของเรานี้สบาย ขวาเลยขวาเลย โอ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยลื่นลื่นลื่น โอเค ไปไป ตรงนี้นะครับก็คือ จุดกิจกรรมที่มีให้เช่าพวก ATV เล่นน้ำอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ยังเปิดอยู่นะ ตรงนี้ยังเปิดอยู่เนี่ยครับ สวนดาราใช่ไหม ก็ แต่ไม่มีใครเล่นเลย เจ้าถิ่นเพียบเลย4ตัว สวัสดี โอ้ยนี่ลานแคมปิ้งนะครับเขาก็ยังมาแคมป์กันเต็มเลย เห็นไหมมาได้มาได้ สวนลุงโชยนะครับสวนลุงโชยคลองมะเดื่อ ผมว่าทางไม่ได้ยากด้วยพาครอบครัวมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยสบายเลย แคมปิ้ง ว่าไงพี่
ปล่อยลมยางหน่อยดีกว่าโหโคตรแข็งเลย
โอเคโอเคมันเด้งเกินไปใช่ไหม
อืม
เห็นไหมเนี่ยสวนลุงโชยเนี่ยน่าอยู่นะ
อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ยากมากอะรถยนต์รถอะไรก็มาได้อะ
เออ แม่งการขึ้นมาเที่ยวขึ้นมาเที่ยว
อืม อืม เนี่ยเขามากันเต็มเลยเอาเดี๋ยว
เอามาที่นี่กันหมด
ใช่คือที่นี่มันคือง่ายไงถ้าเกิดเข้าไปมันก็ต้องผ่านน้ำผ่านอะไรอีก
แล้วตรงนี้มีสัญญาณป่ะ
ตรงนี้มี
อ๋อ
เดี๋ยวพี่กวางจะ ปล่อยลมยางนะครับ มันเด้งไปมันเด้งไป อ๋อผมเพิ่งสังเกตมันคือทำขอบขึ้นมา
อืม
อ๋อมันไม่เหมือนวงล้อตัวอื่นนะ คือมันยกขึ้นมา
ยังซ้ำ CS ไม่ได้อีกเลยต้องน่าจะเลยกลายเป็นดัน
เอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคไปก่อนเลยพี่ ก็ปล่อยลมยางนิดหน่อยครับ ว่ามันเด้งไปมันเด้งไป ก็บังคับแฮนด์เอาครับช่วงนี้ ปล่อยให้ท้ายมันดีดไปดีดมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงก็ได้ตรงขวาตรงขวา ถ้าซ้ายก็จะมันๆหน่อยเพราะเขาปิดขวาไปซ้ายไปซ้ายนี่แหละ คลองหนึ่งแล้วนะครับ รู้น้ำเยอะหรือเปล่าถ้าน้ำเยอะเราก็ไม่ไปแค่นั้นเอง เฮ้ยไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก ไม่เยอะพี่กวางน้ำไม่เยอะ ไปไหม ไหวไหมเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกัน โอเค ไปไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูพี่กวางก่อน โอเคมาแล้วมาเลยมาเลยมาเลย โอเค ไป ไปไปไป อันนี้สวนอะไรสวนส้มโอนะครับโอ้โหคุณ ขวามือ ขนุนกับส้มโอ เออ เหี้ย ฝุ่นที่หมายเลย ไป เงียบเหงาจริงๆครับ คือถ้าเป็นปกติเนี่ยแถวเนี้ยรถจอดข้างทางเต็มเลย นี่คือแบบเงียบ ดีครับ เนี่ยเดี๋ยวมีแก๊ง3 คน เอามาแล้วมาแล้วรอยันรอยัน ไปแล้ว บิดไปเลยบิดไปเลย อันนี้อะไร NMAX
เอ๊ะอะไรนะ
หรืออะไร
ADV อะไรนะ
เหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ยี่ห้อรถ โอเค
R 4 ล้อ
นี่ SR โอ้ยเฮ้ยท่อเกือบจม ไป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 
ท่อแถบด้วย
ไอ้คันนั้นอะไรพี่กวาง
ไอ้ ADV อะไรนั่น
ไอ้ตัว Honda ADV เหรอ
ร้อย
อ๋อ ตัว150ใช่ไหม เป็นไงทริปนี้พี่
มันไม่เคยมาที่คลองมะเดื่อเห็นแต่เขาเอาออฟโรดมาลง
ก็สบายสบายนะ
สบายๆอากาศดีคนไม่เยอะด้วยช่วงนี้เหมาะมากถ้าใครจะมา
ใช่ใช่ ส่วนเราสองคนก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวหาอะไรกินแล้วกลับบ้านแล้ว
ถึงแล้ว <laughs> เรามาถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ววันว่างๆ มาลอง CRF 300 Rally นะครับ รันแรกรันแรกก็ถือว่าประทับใจครับ สนุกดีสนุกดี เดี๋ยว EP 2 เราไปไหนดีไปว่ากันนะ หาที่กางเต็นท์เพราะมันกางเต็นท์ได้แถวนี้ไปว่ากันครับ ไป